สวัสดีครับผมพบกับผมภูมิพาเพลินกันอีกครั้งนะครับผมอยู่กันกับที่นี่ดีเดย์อีกแล้วนะวันนี้มีรถใหม่ๆเท่ๆจะมานำเสนอกันนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นแบรนด์รองนะครับแต่ว่าดีกรีที่เขามีเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจะเป็นอะไรกันนั้นไปดูกันครับไป เชิญพบกับนิสสันนาวาร่า 2.5 LE นะครับผมตัวนี้เป็น sport version และที่สำคัญนะครับเป็น King Cab ด้วยปี 2011 นั่นเอง เจ้าคันนี้นะครับมีดียังไงเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงกันจากด้านข้างก่อนเลยอีกเช่นเคยครับผมด้านข้างนะครับผมตะเข็บก็เหมือนเดิมนะครับผมแนบชิดติดกายบ่งบอกเลยว่าประวัติดีนะครับที่สำคัญนะครับผมเอกลักษณ์ของคันนี้ก็คือตัวหน้าครับผมรูป V เขาจะขึ้นรูปมาจากทางนี้นะครับผมแล้วก็ลงมาตัดกับโครเมียมนี่นะสวยๆเลยเป็นตัว V นั่นเองนะครับผมกระจังหน้าครับผมเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสีโครเมียมนะแล้วโลโก้นิสสันเนี่ยเด่นๆขึ้นมาอยู่ตรงกลางนี้เลยครับผมที่สำคัญครับผมคันนี้เขามีไฟตัดหมอกแถมมาให้อีกต่างหากสุดยอดจริงๆต่อไปครับผมทางด้านรองเท้านะครับผมรองเท้าคันนี้เป็นรองเท้าคอสมิกนะครับผมเท่ๆเลยครับผม6รูตรงรุ่นใช้ไม่ต่ำกว่า 1-2 ปีแน่นอนครับผมออกรถกับเรา กระจกมองข้างครับผมตัวนี้เป็นกระจกโครเมียมนะครับผมมีไฟ เลี้ยวมาให้ด้วยครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานบนท้องถนนได้อย่างดีเลยทีเดียวและอย่างที่บอกไปครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นตัว King Cab เนาะคันนี้ก็เลยเป็น cab เปิดได้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่ามันเปิดได้จริงไหม ชึบโอ้โหเปิดได้จริงๆครับผมภายในกว้างขวางเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราเรื่องของภายในเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูประวัติกันก่อน ชึบโอ้โหเป็นไงจ้าแม่สาวน้อยเรียบเนียนสวยงามเม็ดอาร์ตงาน robot เดิมๆแบบนี้น้องต้องไม่เคยผ่านอะไรมาแน่นอนเลยครับผม และอย่างที่เห็นกันนะครับผมสีดำคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสีดำเงาเงาวาวๆเลยครับผมเมื่อกี้ตอนผมก่อนจะรีวิวผมยังแอบมาส่องแบบบีบผิวอยู่ตรงด้านข้างๆรถนี่เลยนะครับผมเงามากจริงๆสติกเกอร์คาลิเบอร์นะครับผมการันตีเลยว่ารถคันนี้เป็นตัวสูงแท้ๆแน่นอนจากโรงงานครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผมก็มาด้วยไฟ Halogen Multi Reflector นั่นเองครับผมตัวหนังสือโลโก้นิสสันนาวาร่ายังอยู่เหมือนเดิมครับผมมาดูกันใกล้ๆเนาะนี่เลยตรงง่ามอ่ะง่ามสนิมขึ้นฝุ่นเกาะนี่แบบว่าไม่เคยถอดไม่เคยทำสีแน่นอนครับผมใสๆครับผมแม็ก liner กันชน liner โลโก้คมๆมาชมมาได้ที่ร้านนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรถภายในกัน ภายในนะครับผมก็กว้างขวางโอเคเลยทีเดียวครับผมคันนี้เป็นหนังทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือเบาะหลังเนี่ยเรียกได้ว่าหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับผมและที่สำคัญเบาะเขาไม่มีล้มเลยดูสิแน่นๆใช้ได้อีกยาวครับผมทางด้านคอนโซลนะครับผมเท่าที่ผมดูมาก็ถือว่าแทบจะไร้ริ้วรอยอ่ะคือแบบสุดยอดจริงๆครับผมที่สำคัญนะครับคันนี้เขามีจอนี่แถมมาให้เนาะ เป็นจอ touch screen นะครับผมวิทยุ FM AM CD เดิมโรงงานครับผมแถมยัง touch screen ได้อีกด้วยครับผม นี่ลองดูเด็ปุ่มชึบฉับชึบฉับกดเบอร์ได้เลยเชื่อมบลูทูธคุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ manual ครับผมคลาสสิกกันอีกแบบนะ เกียร์ตัวนี้ครับผมนี่เลยจุดขายของเขาก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมใช้งานง่ายเลยเดียว ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีครับผม สะดวกสุดๆคันนี้นะครับผมเป็น sport version ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขับรถแบบสปอร์ตได้ ขับรถแบบสปอร์ตเขาทำมันยังไงนะครับผมนี่เลยแล้วคุณลูกค้าจะขับรถสปอร์ตแบบนอนขับครับคุณลูกค้าก็สามารถ เอนเบาะปรับลงมาอย่างนี้ได้ครับผมขับได้ปลอดภัยครับผม ทางด้านเลขไมล์ครับผมคันนี้มาด้วยไมล์200,000เท่านั้นครับผมรถปี 11 ไมล์200,000ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลยทีเดียว ทางด้านกระจกนะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้าครับผมขึ้นลงไฟฟ้าสะดวกสบายเวลาใช้งานนะส่วนกระจกด้านข้างนะครับผมสามารถปรับไฟฟ้าได้ที่แผงวงจรตรงด้านนี้เลยครับผมไม่ต้องไปเอามือไปแบบ ปรับอะไรอย่างงี้เนาะอันตรายครับเวลาขับรถต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังเขาบ้างดีกว่าว่ามีอะไรดีป้าย อึ๊บ โอ้โห ทางด้านห้องเครื่องนะครับผมสะอาดวิ้งเงาวับเลยทีเดียวเยี่ยงอย่างกับป้ายแดงเลยนะครับผมคันนี้ บล็อกเดิมๆครับผมเครื่อง DI ดีเซลแท้เดิมๆโรงงานครับผมไม่เคยติดแก๊สจะติดได้ยังไงครับผมเป็นเครื่องดีเซลเนาะขนาดเครื่องมันมาด้วยขนาดเครื่องขนาด 2.5 ลิตรนะครับผมบวกคู่กับ VN Turbo ครับผมทำให้มันรีดแรงม้าได้สูงถึง 143 แรงม้าเลยทีเดียวครับผมที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันด้วย เดี๋ยวเรามาดูประวัติด้านข้างนะครับผมตะเข็บครับผมเดิมๆไม่มีเบี้ยวไม่มีบูดครับผมคานเดิมๆหม้อน้ำไม่เคยแตกไม่เคยถอดระบบรักษาความปลอดภัยนะครับผมคันนี้แรงม้ามันเยอะเนาะแถมนี่มาให้เลยครับผมระบบเบรก ABS นะครับผมทำงานร่วมกันเนาะเวลาฝนตกถนนลื่นเวลาเบรกเนี่ยรับรองว่าปลอดภัยมันจะเบรกแบบ อย่างนี้เลย พูดมาถึงขนาดนี้นะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยต้องสนใจเจ้าคันนี้แล้วแน่นอนนะครับผมอยากจะรู้ใช่ไหมราคาเขาขายเท่าไหร่เจ้าคันนี้นะครับผมนิสสันนาวาร่า 2.5 ตัว LE Sport Version King Cab Carnival ปี 2011 นะครับผมเราขายอยู่แค่ราคา 378,000 บาทเท่านั้นเองครับผม ฟังไม่ผิดครับขายแค่นั้นแหละและที่สำคัญนะครับผมราคานี้เรายังไม่รวมส่วนลดและโปรโมชั่นที่เราจะมอบให้นะครับผมถ้าคุณลูกค้ามีเครดิตดีนะครับผมสามารถจัดคันนี้แบบฟรีดาวน์ได้เลยครับผมโดยผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ 7,000 กว่าๆนะครับผมหรือถ้าเกิดว่างบเยอะมีดาวหน่อยก็คืออยากจะดาวเราก็มีโปรช่วยดาวนะครับผมเริ่มต้นที่ดาว 30,000แล้วช่วย 15,000 หรือมีดาว 40,000แล้วช่วยอีก 20,000 ครับผมแล้วไม่ให้คันนี้ผ่อนถูกๆมากเลยครับผมผ่อนถูกสุดก็เริ่มที่ประมาณแค่ 6,000 เท่านั้นเองครับผมซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยใช่ไหมหรือท่านใดนะครับผมอยากจะมาลองขับเจ้าคันนี้ก่อนที่ทำการเซ็นสัญญาก็มีปัญหาครับผมร้านรถของเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนั่นเอง search Google Map แล้วเข้ามาดูรถได้เลยครับผมหรือท่านใดนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกอยากจะจัดไฟแนนซ์เลยร้านเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนอกสถานที่ทั่วไทยไม่เก็บค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับผมหรือท่านใดนะครับผมฟังผมพูดไม่ทันอยากโทรมาสอบถามข้อมูล สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับลงท้ายด้วยตองสี่เนาะและสำหรับวันนี้นะครับผมภูมิพาเพลินและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมมาลองขับรถแล้วก็มาลองขับแบบ sport version กันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ